รถไฟฟ้า JAECOO วันนี้ครับเป็นแนวทางขอบ 18 รถเราขอบ 20 ลูกค้าบอกอยากได้ยางหนาๆก็เลยแนะนำเป็นขอบ 18 ไปอ่ะมารับชมกันดีกว่าว่าเราใส่อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับล้อครับ อันนี้ผมเลือกเป็นล้อ VF03 ครับนี่นะฮะก็จะเป็นสี Silver Titanium ครับคือที่ลูกค้าเลือกสีนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม รถลูกค้าเป็นสีบรอนซ์ก็คือให้มันดูคุมโทนอะ แล้วดูclean clean หน่อยรถสีบรอนซ์เนาะล้อสีไทเทเนียม silver ก็จะดูแบบเทาๆเงาๆหน่อย ตัวจริงสวยนะฮะน้ำหนักเบาด้วยเป็นล้อ performing นะฮะยางนี่โซโย AT3 265 60 18นะครับแก้มขาวตัวหนังสือเป็นสีฟ้าอยู่เพราะว่า เป็นน้ำยาเคลือบบางคนบอกว่าเอ๊ะอยากได้โลโก้สีขาว ไม่มันสีขาวเดี๋ยวเช็ดออกให้นะฮะก็สามารถสลับเอาด้านดำก็ได้นี่ด้านดำก็มีสำหรับ JAECOO นะครับก็เป็นรถแบบ EV เนาะขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ยางแบบเนี้ยตอบโจทย์ เพราะว่า ไว้ตะกุยได้ on road ได้ off road ได้เป็นยางแบบไปได้ทุกสภาพถนน แต่คันของผมอ่ะเป็นยาง RT เลยคือมันเป็นยางแบบจะไป mud terrain แล้ว มันชื่อว่า Rugged Terrain อ่ะก็คือมันเลยชื่อย่อ RT ดอกใหญ่หน่อย โหดหล่อจริงแต่ก็ดังนะฮะถ้านุ่มๆเงียบๆเนี่ยแนะนำตัวนี้รีดน้ำดีความเร็วสูงได้ แล้วก็ลุยดินดีนะฮะอุปกรณ์คันนี้นะฮะนี่ อะแดปเตอร์ ที่ต้องใส่เพราะว่า ล้อบ้านเราเนี่ยมันจะเป็น5รู114อย่างล้อเวกเนี่ยก็คือใส่กับล้อรถทั่วไปได้ แต่ J6 เนี่ยพื้นฐานช่วงล่างดุมล้อเนี่ยเป็น5รู108ซึ่งหาล้อยากมากแล้วล้อที่มีในตลาดมันก็แบบสเปคมันไม่สวยมันหุบอะ JAECOO มันมีคิ้วล้อตัวเนี้ยนึกออกปะมันก็เลยต้องเหมือนทำให้ล้อมันยื่นหน่อย คือมันมี 2 ปัจจัยแล้วกันบอกนี้ การใส่อะแดปเตอร์เนี่ยมันจะช่วยเรื่องให้ล้อมันดูเต็มซุ้มมากขึ้น2นะฮะเราจะได้ล้อที่เลือกได้หลายลาย แล้วก็เป็นล้อแบรนด์ชั้นนำแต่ถ้าแบบอยากได้รูตรงรถเลยไม่ใส่อะแดปเตอร์ เราก็จะเลือกลายได้น้อยเพราะล้อในตลาดน้อยมากที่จะทำแบบเบอร์รูนี้ เพราะมันเป็นสเปคพวกล้อวอลโว่ก็เลยแนะนำว่าใส่ของอะแดปเตอร์ ETF ไป คือจะเป็นแบบตรงรุ่นเลยนะ hub link ตรงสเปคนะครับ ก็คือไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้ว คือใส่ได้เลย ไม่สั่น ไม่ crack ไม่หลวมไม่หัก เพราะผมไป test มาแล้ว แต่แค่ยังไม่ได้รีวิวนั่น แต่ลูกค้าท่านนี้มั่นใจก็เลยมาใส่เลย คือแบบผมทำสเปคตรงรุ่นเลยรูตรง hub link ตรงนะครับน็อตหลักตรงสเปคนะครับใส่4ล้อนะครับพร้อมน็อตอันนี้คือชุดยกนะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า ก็จะเป็นยก 2 นิ้ว ก็จะขึ้นมาประมาณ 2 นิ้วอะนะครับคือถ้าสูงกว่านี้โช้คหลังมันจะสุดมันจะตึงตั้งตึงตั้งก็เลยสเปคที่ผมทำอ่ะจบสุด คือที่ลูกค้าท่านนี้ยกสูงเพราะว่าลูกค้าเนี่ยใส่อันนี้มาเนี่ยอันนี้คือ rack แล้วก็บันได สองอย่างเนี้ก็ต้องมีสัก40 โลได้ปะนะฮะครับบอกรถมันเตี้ยเกินไปก็เลยอยากให้มันสูงขึ้น แล้วก็ได้ทรงสวยๆใส่ล้อหน่อย ก็เดี๋ยวรอชมนะ ชุดยกใส่แล้วแล้วก็แผ่นใต้ท้องนี่ แผ่นใต้ท้องหลายๆคนก็แบบเป็นห่วงว่าเอ๊ะมันจะหนักหรือเปล่า นี่คือแผ่นใต้ท้องอลูมิเนียม น้ำหนักเบามาก ผมยกมือเดียวเนี่ย มันเบาจริงๆครับเบาความหนาก็ไม่ได้บางมากไม่ได้หนาเกินไปเห็นดิ ก็เหนียวอยู่นะเขายิงซีลโค้ดมาได้เพื่อความเหนียว ก็คือใส่ไว้ดีกว่าไม่ได้ใส่ 13,900 มีทั้งหมด5ชิ้น 1 2 3 4 5 ชิ้นเดี๋ยวรอชมตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวตอนเสร็จอีกทีหนึ่งอ่ะไปรับชมครับ เรียบร้อยครับกับ Jaecoo สีเทาวันนี้แนวทางขอบ 18 นะมาดูใกล้ๆครับนี่คือสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบได้ปะได้นะกับขอบ 18 นิ้วนะเราจะใส่ยาง 265 60 18 ทรงยก 2 นิ้วยกขึ้นมาก็จะมีระยะแบบนี่ประมาณนี้นะครับ 5 นิ้วของผมส่วนเรื่องไซส์ยางเนี่ย265 60 18 เนี่ยก็จะได้ fitment ที่มันเนี่ยเห็นปะ แก้มยางโผล่หน้ายางอยู่ในซุ้มล้อคือสวยนะครับจริงๆเนี่ยถ้าใส่เบอร์เล็กกว่านี้ได้ไหมก็ได้นะแต่มันจะแบบดูไม่เต็มไม่สวยไงนะฮะกับล้อครับ VF03 สี Silver Titanium ก็ดูแบบคุมโทนนะรถสีบรอนซ์ล้อแบบไทเทเนียมแบบเข้มๆเทาเข้มๆหน่อยนะฮะแก้มยางออกมาฮะหล่อเลยนะครับด้านหลัง ปิ่มๆสวยๆเหมือนรถผมเลย แต่คันนี้เป็นขอบ 18 นั่นเองออฟเซ็ตเนี่ยใกล้เคียงรถผมด้วยความสูงด้านหลังนี่ จะสูงกว่าหน้าหน่อยด้านหลังเนี่ยจะสูงประมาณสัก2 เซนนะครับเพราะว่าด้วยของลูกค้าเนี่ยมี rack ตัวนี้เนาะแล้วก็บวกบันไดอะไรต่างๆแล้วก็บวกกับของคนนั่งปุ๊บนะฮะก็จะลงมาพอดีกับหน้าคือเราต้องเผื่อด้านหลังไว้สัก2เซนอ่ะเพราะว่าเป็นแบบ coil spring เนาะค่า K ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเวลานั่งนิดเดียวมันก็ท้ายมันก็ลงแล้วถ้าคนใช้รุ่นนี้อยู่รถเดิมๆอ่ะนั่งนิดเดียวหน้าก็ลอยแล้วนะฮะนี่ครับได้ทรงเลยดูด้านข้างนิดนึงไม่ได้ดูสูงมากดูสวยกำลังดีครับไม่ขี้เหร่ได้ทรงไม่ดูหมอบไม่ดูเตี้ยพร้อมกับไปแคมปิ้งไปลุยได้ส่วนเรื่องนะครับเลี้ยวติดไหมนะฮะก็ เอาตรงๆเลยนะครับอาจจะมีติดตรงนี้ด้านหน้าหน่อยนะไม่โกหกครับติดนิดนึงเพราะว่าเราใส่สายยาง60เนาะและหน้ากว้าง265ด้านหลังก็โดนหน่อยนะครับก็อาจจะมีปรับแต่งซุ้มตรงนี้นิดนึงนะครับก็แต่ไม่ได้น่าเกลียดครับอยู่เหมือนเดิมนะครับปาดนิดนึงด้านหลังก็ปาดนิดนึงเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดู นะครับอันนี้ไม่ติดแล้ว เหมือนจะดูเหมือนเบียดนิดนึงคือมันจะพอดีมากๆนะครับผมทำแบบห่างประมาณสักครึ่งเซนอะมองไม่เห็นหรอกแต่มันไม่ติดละใส่ไซส์265 60 18เนี่ยอาจจะต้องปาดซุ้มนิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วเราอยากให้มันดูเต็มซุ้มดูแบบปิ่มๆสวยๆเนาะแต่ถ้าคนแบบไม่อยากแตะไม่อยากปาดซุ้มเลยไซส์18มีใส่เป็น235 60 18ก็ได้ให้รถหน้ากว้างหน่อยมันก็จะไม่ติดแต่มันก็ไม่สวยฮะแต่งรถทั้งทีปะเอาให้มันแบบดูปิ่มๆสวยๆผมว่าสวยกว่าอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ โดยรวมประมาณนี้สำหรับ FC คันนี้ฮะเนี่ยสีเทานะสีบรอนซ์เราไปแล้วสีขาวรถผมสีดำเดี๋ยวมีลูกค้ามาอีกอาจจะเป็นสีอื่นๆก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะรุ่นนี้อาจจะแบบจริงๆมีลูกค้าทักถามเยอะมากแต่บางท่านก็เหมือนลังเลเนาะเพราะว่าผมเนี่ยใส่เป็นล้อที่มันยังไม่ตรงรุ่นล้อตรงรุ่นกำลังจะเข้ามารอชมนะครับรูตรงเลยต่างๆเลยแต่ราคาก็จะสูงนิดนึงนะล้ออย่างเดียวก็100,000อะนะครับบอกก่อนขอบ20นะก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันเนาะสำหรับคนที่นะฮะดูไว้เป็นแนวทางคันนี้ครับขอบ18นิ้วนะฮะเอ้ยลืมบอกเลยคันนี้ใส่แผ่นใต้ท้องด้วยนะครับใส่เป็นแบบ5ชิ้นเต็มใส่ไปเรียบร้อยก็ปกป้องแล้วก็ลุยได้เลยเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ย 90,000 นิดๆ 93,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ turn ล้อได้ขอบ18นะฮะยก2นิ้วโช้คเดิม feeling เนี่ยไม่ต้องห่วงดีแน่นอนพี่ภูริใส่ไปแล้วผมใส่แล้วลูกค้าหลายๆท่านใส่ไปหลายคันแล้วเรื่อง feeling โช้คอ่ะผ่านมั่นใจได้เลยเนาะโดยรวมประมาณนี้นะฮะสำหรับ J6 สีเทาคันนี้เดี๋ยวรอชมรูปสวยๆหน้าเพจได้เลยสวัสดีครับ